เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน อ่าไปแล้วบัดนี้ ผู้เดียวคันงุ้มหัวข่อยโอ้ย เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไร
เสียสาดน้ำใจหัวมัน
เป็นอะไรเจ็บแล้วลูก ไม่เป็นไรเอื้อบ
โอ้ยร้องไห้ทำไมคนสวยไม่ต้องร้อง
เอื้อบ เอื้อบ เอื้อบเอื้อบ เอื้อบ โทรศัพท์เป็นกันน้ำ ค่ะ ไปไหลไหล เอา เนี่ย เอาวันเบิร์แล้ววะ อ่าวันเบิร์แล้ววะ อ่ะอ่ะ
เอาเลย น้ำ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 
น้ำหอม
น้ำหอมหรือน้ำอะไร
เออหอมลองหอมเรื่อง อันนี้น้ำหอม
อันนี้น้ำหอมคืออะไร
อะดมดูก่อน <laughs> คาคาทาแป้ง <laughs> ดีนะ เก็บโทรศัพท์ เครื่องนี้กันนานแบบเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> <laughs> ต้องแกะตรงนี้ เออ งัดออกเลย
อานิชา
แกะตรงนี้ออก
เจ้าเลี้ยงหนูไม่ได้ใช่ไหม ลืมแล้ว
อย่างนี้แล้วก็เปิดเปิด
เจ้า
ฮะ
ลืมเลี้ยงหนูแล้ว
มันมือให้หาก็เสา
ใครให้ยัง
เขาสูดน้ำไปหัวมาเลยไห้ ไปไปไหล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  ไหลไหลไหล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะโอ้ยจะได้ที่กินเบิดที
โอ้ยมันมาจากไหนสิกินเหลือวะ ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป ไปที่นี่เฮ้า ไปค่ะทุกคน ไปไปไป ไปไป ไปเอาว่าไปปะ ไปไปไป ไปไป ไป ไป ยาวไปยาวไป เอาจีเดนนี้ เพลง โอ้นางไทยไล่สุด
เอาเพลงคือจัง
นางไล่สุดเอา